ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มานะถึงคิวของ Kulusevski แล้ว ถึงคิวของ Kulusevski และแลกฟรีนะครับผมนะฮะ5วัน ก็เคลียร์ไปหมดแล้ว2ดาวเอ้ยพวก3ดาว4ดาวแลกไปหมดแล้วก็เหลือ5ดาว Kulusevski นี่แหละนะครับผม จริงๆมันก็ต้องเลขอะนะไม่เลขมันก็หายฟรีนะมา ID นี้ก็เป็น Kulusevski นะครับผมโอเค เป็นตัวที่อยู่หน้าสุดด้วยนะแต่รู้สึกว่าผมจะเล่นผมเล่นไม่เข้ามือจริงๆนะผมว่าผมเล่นไม่เข้ามือ Kulusevski ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับผม Roaming Flank ด้วยนะ เป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยใช้ เป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยใช้ ไม่มี ผมไม่ใช้เลยสไตล์เนี้ย รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางนะครับผมโอเค Kulusevski นะครับผมมามันก็ต้องลองนะผมเท้าซ้ายฮะไป23 ปีเท่านั้น5ดาวซะด้วยนะ Kulusevski เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ได้จริง เล่นยากสำหรับผม Kulusevski นะครับผมโอเคมาเลขเรียบร้อย ไปอัพค่าพลังกันดีกว่านะครับผมหาสูตรแป๊บนะ Kulusevski ถ้าในชุดนี้ถ้าคุ้มสุดก็น่าจะเป็นกาเฟนแบกผมว่านะกาเฟนแบกนี่กองกลางผมว่าสารพัดประโยชน์เหมือนกันกาเฟนแบกนะแล้วมีคนหนึ่งที่น่าสนใจของนิวคาสเซิลก็น่าโดนนะโอเค มาได้สูตรแล้วได้สูตรแล้วไปครับผมอัพเลเวลกันก่อนอัพเลเวลกันก่อนลงทีมเอามาแทนเมสซี่มาเอามาแทนเมสซี่ว่ะเอ้าเดี๋ยวนะเฮ้ยอ๋อ <laughs> ตกใจก็ว่าอยู่มันไม่ขึ้นนะฮะโอเคบูทขึ้น3ปกตินะฮะ Kulusevski ไปไปไปคุ้มโอเคมา Kulusevski ไปจบสกอร์สิโอ้โหน้อยจังอ่ะอู้จบสกอร์สิโอ้โหแต่ได้ความโค้งพอไหวอยู่แต่จบสกอร์น้อยป่ะเนี่ยส่งบอล4โอ้โหมึงจะไปทางไหนวะเนี่ยนะครองบอล12โอเคไปทางครองบอลนะครองบอล12 ได้เลี้ยงบอลละ ได้เลี้ยงบอลละ ได้รับบอลกับตัวละโอเคละ อย่างน้อยก็ครองบอลดีเลยวะนะครับผมเด็กอีก8ฮะ เด็ก8เด็ก8 speed ต้น โอ้โห88 90อ่ะประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคไม่แย่ไม่แย่นะครับผม โลเวอร์8ฮะ เดี๋ยวใส่ผิดอัน โลเวอร์8 84ว่ะ speed 84ที่ ดูมานะครองบอลนะครับผม ครองบอลกับ speed ต้นที่ค่อนข้างโอเคนะจบสกอร์น้อยนะส่งสั้นก็ไม่ได้เยอะ นะครับผม จะไปทางครองบอลซะมากกว่าเชื่อมเกมเหรอ นะฮะ Kulusevski โอเค ตำแหน่งที่เล่นได้ โอเคกลางรุกได้ ถ้าจะยืนกลางรุกเนี่ยผมว่าผมเล่นได้อยู่นะ ถ้าจะยืนกลางรุกเนี่ยผมว่าผมเล่นได้เพราะว่ามันก็ไปทางครองบอลอยู่แล้วแต่มันก็จ่ายบอลไม่ได้ดีอ่ะจริงก็ตามตำแหน่งแล้วกันนะครับผม Kulusevski RWF นะก็ boost ขึ้น98นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.